ยังไหมค่ะ คุณตาสอตาสอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ปีใหม่ทุกคนทุกคน
ใกล้ๆเลขสิออก โอ้เพิ่นแต่งตัวรออีกแล้วพี่น้อง เฮาบ่ย่านกล้องมาเนี่ย ใกล้ๆเลขสิออกหนูเลี้ยวหาตาสอบ่เห็น ไปไสมา
ไป ยามพี่ยามน้องอยู่โคราช
อ๋อตาสอไม่ใช่คนกาฬสินธุ์เป็นคนโคราช
มาเป็นคนโคราช มามีครอบครัวอยู่กาฬสินธุ์
คือได้ยินข่าวว่าจมให้แม่บ้านสามมือบ่ทันเศร้าจม บ่ทันเศร้าบนเลยเป็นหยังคือได้บนให้เพิ่น
ก็ เลี้ยงที่ฝันดีนะก็เขียนในกระดาษไว้
ฝากไว้
ฝากไว้กับแม่บ้าน
ฝากไว้ให้ไผ
ฝากไว้
ให้เอ็ดมิน
FC ไอ FC นี่ละ ว่ามาที่มาโค้งสุดท้าย แต่ว่า
แม่บ้านบ่ได้บอก
แม่ จักบอกบ่ออกบ่รู้
แม่บ้านบ่ได้เอาไปให้
บ่แม่นแม่บ้านบ่ได้หอยให้
ฝากอีหยังไว้
ฝากที่เลขที่ฝันดีนี่แหล้วฝันนี่แหละ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เลขโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนี่ละฝันดี
ใส่ตัวได้ฝากไว้พวกหนูบ่ได้มาสัมภาษณ์
เนี่ย นี่ละ
เอา
ห่วย8 9คักแล้วนะพ่อเนาะ
4 8 849ตัดให้4989
นั่นละ
โอ้นี่บ่ที่จมให้กันสามมือบ่ทันเศร้าจมนี่
แมนแมนแมนบ่กินข้าวน้ำกันเลยซุมื้อเนี่ย
แม่
ว้าย
กินข้าวคนละคาบรถ
กินคนละ
พาเลยเหรอวะเจ้
เวลาคนละผ้าเลย
กินคนละเวลาเลย
แม่นอนคนละมุงอยู่
<laughs> นอน <laughs> คนละ <laughs> โอ้ย
ป้าเครียดสามมือท่านได้เศร้าเครียดอยู่ สาเหตุที่บนให้เพิ่นนี่เครียดให้เพิ่นย้อนว่าฝากเลขไว้ถ่ายนนทิยาเพิ่นบ่ได้ให้นนทิยาเพิ่นบ่ได้บอกว่าตาสอไป
แมน แมนแมนแมน ไปธุระโคราชไปหาพี่หาน้องอยู่โคราช
ตาสอไปบ้านโคราชฝากเลขไว้ให้ทางช่องแล้วแม่บ้านบ่ได้เอาให้โอ
แมนแมนแมน้แมนแมน
ยคันได้เอาให้เลยสิโชคดีเนาะโอ้ยสี่ ตัดให้พร้อมเนาะ49
มันก็
849 4989ปาดออก89ล่าง โดยที่ไม่ต้องกลับ ป้าเป็นตาเสียเสียนี่เลยเนาะแม่นคอยก็เครียดเด้อ
โอ้ยว่าเลย เครียด
เครียด
เครียดก็ว่าโอ้ยมีเจ้าไม่สร้างเนาะขาดที่บ่ได้คิดไปสั่นนะ
อ่า
ตาเสียดายค่ะแล้วคุณตาซอบ่ได้ซื้อไว้เล่นบ่ค่ะ
บ่แต่สอบ่ได้ซื้อหรอกบอกคนได้แต่มันบ่ซื้อจัก
คันซื้อแล้วมันสิแพ้หยังสิเล็กได้บ่ซื้อเลย
แม่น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 
หยุด
พอมีคนแนะนำคันฝันดีบ่ต้องซื้อดอกมันจีเคลื่อนมันจีหยังก็ว่ากันไปนะ
มื้อนั่นพวกหนูมาสัมภาษณ์รู้สึกว่า FC เพิ่นว่ามันเห็นตาซอแต่งตัวรอเขาเจ้าพานไปซื้อมันออกเพื่อนบ้านเด้
ออกเพื่อนบ้าน
งวดที่พวกหนูมาสัมภาษณ์นะมื้อนั้นมื้อลุงเฮงมา
ออกสามตัวแล้วเจ้
แม่นก็จะว่าออกสามตัวตรงๆเลยออกเพื่อนบ้าน
ตัวใด
งวดว่างหันน่ะงวดที่คุณตาสอมา พวกหนูมาสัมภาษณ์น่ะมือก่อนตาสอสิกลับบ้านโคราชน่ะนะ
อืม
เอ้าเว้าใหม่คือใหม่ฝันไปบัดนี้ฝันไปงวดนี้
ว่าไม่คือไม่ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็ผ่านซะ
แม่นค่ะ
เอาไหม
เศร้าจมให้เพิ่นไปบัดมื้อนี้
ก็เศร้าๆแล้วล่ะมันของจังซี่มัน
อืม
ก็จังว่าแหละเนาะ
เอาไหมค่ะเอาไหม
ไผสิบ่อยากได้ไผสิบ่อยากถือเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ คือผ่าน เดินหน้าต่อไป
อืม
น่าจะไปแล้วพอเนาะ
แม่จ้อยเพิ่นลืมเด้อขอโทษ FC นะคะแม่จ้อยเพิ่นลืมอีหลีลืมบอกนนทิยามื้อนั้นก็ไปเจออยู่ธกสอยู่แม่จ้อยเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าตาซอไปบ้านตาซอฝากเลขไว้ให้อยู่เด้อไปสัมภาษณ์เด้อเพิ่นก็บ่ได้บอกนะคะ ความผิดพลาดก็บ่เป็นหยังค่ะเอาไหมเอาไหมงวดนี้เป็นงวดแรกของปี 67วันที่17มกราคมเด้องวดนี้เลขสิออก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอา งาน 17เออ 17
ออกวันที่ 17บ่ได้ออกวันที่16ฝันไปฝันไป
ก็ฝันแล้วฝันแล้วฝันแล้วล่ะนะ
ฝันว่าจังใดค่ะฝันว่าจังใด
ฝันก็ จิบ่เกินตัวเก่าดอก
ฝันว่าจังใด
ฝันไอ้ หลานชายนางขี่
อันน้อยๆนอนอยู่อูน่ะ
น้อยๆนางขี่ผู้เป็นตานี่ก็เป็นเนียน
จ้า จ้า
เพราะว่าฝันเดือนขี่มันจะเป็น83มันก็บ่ไกลเลขงวดที่แล้วดอกมันก็683ก็ใส่ไปคิดว่ามันจะออกตัวเดียว
อืม อ๋อตาซอว่าขาเลขตาซอมันบ่ออกแล้วมันชอบออกงวดถัดมา
ออกออกย้อนหลัง ก็เลย
ก็เลย
ให้ตาม
สำพ่อเอาใบเก่ามานี่อ๋อเหตุและผลที่ถือมา
แม่คือ ใบตามให้
ใช้ใบตาม FC ช่องเฮามีทั้งคนใหม่คนเก่าใบตามใส่ยกเบิ่งดู
นี่ละใบ นี่ละนี่นี่ละ
ใบเก่า683ตัดให้พร้อมพี่น้องเอ้ย
อืม
68 63 93เอาละ83เด้โอ้83ให้ตัดเอาเองอยู่เทิงๆพุ่นน่ะ
ตาเราเอง83
แล้วโตมากโตมากโตได้ โต83บ่
มักตัวได้พอ
หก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 แปด68นะ
โอ้มัก68
แมนมา68เด่น68
เออเน้น68
อันนี้มันมี83แล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นตัดให้แล้วนะ
เออหนูตัดให้อยู่ 83
อืม
สามก็ยังมักกันเนาะพอเนาะ
แม่นยังมาอยู่คือเก่า
เนียนสองตัวสักเลย
เพราะคือตัด82มันออก82เต็มเต็ม งวดใดก็นั่นละ
เลขตาซ้อนน่ะถ้ามันบ่ออก ไทยมันก็ไปออกรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
บ่ออกรัฐบาลไทยก็ไปออกเพื่อนบ้านถ้าบ่จั่งซั้นมันก็ออกงวดถัดไป ตาซ้อก็เลยว่าค่ะฝันแบบนี้มันก็จะเป็นโตเก่า คืองวดที่แล้วมาตามเพิ่น เป็น683 FC เพิ่นบอกว่า FC ลุงเฮงเพิ่นบอกว่ามื้อนั้นเพิ่นผิดสังเกตว่าคุณตาซ้อแต่งตัวบักล่อหนึ่งเพิ่นเลยพากันไปตาม
อืม
เพื่อนบ้านเพิ่นว่าเพิ่นถืออยู่3ตัวตรงๆ683ที่ว่าบ่รู้ว่าถือน้อยถือหลายมันไปออกเพื่อนบ้านนะคะ
อืมพอเพื่อนบ้าน
ประเทศอื่นนะคะแต่ว่าสรุปว่าให้ตามตัวเก่า
อ่า
เพราะว่าเลขตาซ้อมันชอบออกน้ำก้น ออกของงวดถัดมา ถ้ามันออกงวดนี้มันเป็นออกข้ามปีได้เนาะนาเนาะ
ครับ
ออกข้ามปีมันคนละปีคนละอันนั่นแล้ว
มา
เพราะว่าสัมภาษณ์ปีที่แล้ว
อืม
683 มาให้ตามของปีนี้
อ่า อ่า
โอ้ทีนี้นะครับ
นะคะ683ให้ตัดให้83 68 63 93กันกลับหัวคือ93คุณตาสอนเน้นที่สุดคือ68เราถ้าฟันงวดสุดท้ายนี่สิฝากไว้คือเก่าบ่คือสิถ้าไปเอิ้นอยู่เฮียน
ให้มาให้มาให้มา
มา
ถึงบ่เห็นมาก็สิไปเอื้อนฮอดเฮียน โค้ง
นี่ล่ะ
งวดนี้
สุดท้ายอ่ะ
งวดนี้ว่าติดว่า
อ่า
หนูว่าอยู่หนูว่าสิไปสัมภาษณ์ตาสอบ่นอที่ว่าตาสอคันเพิ่นฝันได้เด็ดๆเพิ่นต้องไปตามนนทิ
เออ
เออต้องย่างไปหารถหลัง
ยาฮอดบ้าน อันนี้บ่เห็นไปหนูก็แนมหาอยู่ได้บ่เห็นไปมาซื้อของร้านยายทองหนูก็ถาม
อืม
ก็ว่าตายายทองเห็นตาสอบ่ ก็ว่าเพื่อมีฝันโค้งสุดท้ายเนาะคันเพิ่นมีเพิ่นสิไปฮอดเฮียนดอกนะคิดแบบนี้นะ
แม่น เพราะ
บ่รู้ว่าตาสอไปโคราช
นี่ล่ะขาดที่บ่ได้
เสียดายเนาะน่ารวยเนาะ
ครับผม
คันบ่ได้ไปโคราชก็บ่เห็นมาก็ไปนำโลดเด้
โอ้ได้แล้วเนาะปานนั้นเนาะ
เพิ่นเคยนำไปฮอดเฮียนนะ
เจ้โอ้ยเสียดาย
มื้อนั้นนั่ง
อ่า
ซักผ้าอยู่เพิ่นว่ามาเด้อฝันคักแล้วเด้โค้งสุดท้าย
อ่าเออมาแน่มาแน่เจ้
ข่อยโอ้ยข่อยซักผ้าอยู่ก็ต้องเซาซักแล้วเนาะ
อ่า
ปิดเครื่องซักผ้าไว้
คือเลยออก82ติงวดออก 82 บอกอีนางว่า
งวดนั้นเพิ่นไปนำฮอดเฮียนเลย
ออกหักเลยเจ้าว่า
ไว้ เดือน82ออก82 คักๆนี่ล่ะ
ว้าย
ก็งวดนั้น
ว่าพ่อดูดูเนี่ยเนาะ
เพิ่นบ่ค่อยฝันถ้าเพิ่นฝันเพิ่นบ่เห็นเฮานี่เพิ่นสิไปนำฮอดเฮียน
อ่า นำเลยเจ้าว่าให้ได้ตัวดีๆเนี่ย
คันแม่นงวดนี้งวดที่ผ่านมาคันแม่นบ่เห็นหนูก็ต้องไปตามแน่เนาะคันตาซอบ่ได้กลับโคราชเนาะ
แม่น แม่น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 ต้องไปไหม
โอ้ยแม่น
เหตุผลไปตามบ่ได้เพราะกลับโคราช
อืม
ที่ว่าฝากแม่บ้านไว้แม่บ้านลืมอ้าวบ่เป็นหยังค่ะ
เออนั่นแหละ อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดากับฝันเห็นสามตัวคือกันนะ
อ่าถูกเนาะ
เออตัวแดงตัวนี้ก็แดงนี่ก็แดงพอดูตัวท้ายมาเข้าโค้งสุดท้ายโค้งแรกมันบ่เข้า
อืม
อันโค้งสุดท้ายฝันเห็น3ตัวเลยบ่
คือกันนี่ฝันจนจำได้
3ตัวอิหยังก่อ
นะ
8 8 4 9บ่
849บาดนี้ก็ตัดก็คือตัด
อ๋อเลยตัด49กับ 89
ก็ตัด ตัดก็เลยเข้า มันเป็นท่าน
เป็นตาเลียใจเนาะ
ก็ลักษณะนี้ล่ะ
ลักษณะเดียวกัน
อันนี้ขั้นมาออก ก็ตัดทั้งสี่หรอก
อ๋อ
8363ก็ตัดออกลักษณะเดียวกันมันก็ออก
เลขเพิ่นจะมันจะส่วนมากสิมี3ตัวหางเดียวแล้วเพิ่นก็ตัดให้ ถ้ามันบ่ออกรัฐบาลไทยก็ไปออกเพื่อนบ้านถ้าบ่ออกงวดนี้มันก็ออกงวดถัดไป
แม่น
เห็นไหม
แต่ว่าเพื่อนบ้านนี่ว่าเขาว่าเราออกทุกงวด
ค่ะ
น้องสาวอยู่โทรศัพท์มาเอาเลขออกอีกแล้ว ลุงสอออกเล่าแน่ออกห้าน้อยแน่ไปสั้นลักษณะนั้นนะ ออกอีกแล้วเพราะท่านว่า
สรุปว่าคุณตาสอฝันฤทธิเก้าเลยให้ตามเลขตัวเก้าโค้งสุดท้ายนี่แม่นนทิยามาตามเพิ่นก็จะ ขับรถฮอดเฮียนเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าเอาเลขตัวเก้าไปก่อนเพิ่นย่านมันออกตามหลังนะคะ ขอบคุณตาสอหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของคุณตาสอนะคัะ
คร บ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกคนเด้อร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคน
สาธุค่ะ
อืม
นะใจกันว่ากันไหม